สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ตลาดนักเตะล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ผมทำสรุปข่าวให้นะครับข่าวใหญ่ในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ กับอนาคตของเซร์จิโอ รามอสนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ เรื่องราวของรามอสเนี่ยสัญญาเนี่ยรามอสเนี่ยเหลือ สิบสอง เดือนจริงนะครับ เพียงแต่ว่ารามอสเนี่ยจะย้ายไปเล่นในลีกจีนหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยรามอสมีคำตอบที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาจะมีอนาคตอย่างไรกับมาดริดนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเนย์มาร์นะครับ ก็ยังคงเป็นประเด็นที่มีความหวังนะครับ อยากจะกลับบาร์เซโลนานะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่ายากครับ ยาก ยากมากเลยแหละ เพราะว่าบาร์เซโลนาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเงินฝืดจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับ พลาดไม่ได้เลยกับดีลของซาอูล นิเกสนะครับซาอูล นิเกส เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ แล้วก็แดนนี่ฟานเดอบีก สี่สิบเก้า ล้านปอนด์ แล้วก็คูลิบารี่ในหลักที่เกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับ ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอาตรงๆเลยเนาะ เงินทั้งนั้นเลยนะครับ แต่แมนยูมีจ่ายนะครับ แล้วก็เรื่องราวของสโมสร อ่า แมนเชสเตอร์ซิตี้กับโทษแบน ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ประเด็นใหญ่จริงๆแหละนะครับ ที่เรื่องโทษแบนของซิตี้เนี่ย ตอนนี้ข่าวยังไม่ออกมา เวลาที่ผมทำข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ย น่าจะประมาณเกือบ เก้าโมงเช้านะครับ ก็น่าจะตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสามในอังกฤษนะครับ น่าจะรอช่วงเช้าแหละ หรือสายๆหรือบ่ายไปเลยในอังกฤษนะครับ ข่าวโทษแบนเนี่ยน่าจะออกมานะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนนะครับ เรื่องราวอนาคตของเซร์จิโอ รามอสนะครับ ล่าสุดในวันนี้นะครับ เซร์จิโอ รามอสนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าตัวของผมเองเนี่ยอายุ สามสิบสาม ปีแล้วนะครับ สัญญาอยู่กับมาดริดเหลือ สิบสอง เดือนนะครับ วันนี้นะครับผมได้ปรึกษาพี่ชายนะครับ ซึ่งเป็นเอเย่นต์ของผมเนี่ย พูดถึงว่าจะมีอนาคตอย่างไรกับมาดริดนะครับ ผมขอยืนยันเลยนะครับว่าตามรายงานจากสื่อด้วย แอนด้าเซโลนะครับ ยืนยันตรงกันเลยนะครับว่าเซร์จิโอ รามอสนะครับจะอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดต่อไปจนครบสัญญา และที่สำคัญก็คือรามอสยอมรับนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยร่างกายผมยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ แล้วก็จะอยู่กับมาดริดจนครบสัญญานะครับ ตามนี้นะครับ ก็สยบข่าวลือการไปเล่นในลีกจีน แล้วก็การไปเล่นให้กับทีมอื่นเรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเนย์มาร์กันนะครับ เรื่องราวของเนย์มาร์ในวันนี้เนี่ยยังคงหวังที่จะกลับไปอยู่กับบาร์เซโลนาเหมือนเดิมนะครับ ตามรายงานนะครับว่าโอกาสนะ ผมใช้คำว่าโอกาสเลยว่า ถ้าเนย์มาร์จะไปอยู่กับบาร์เซโลนาเหมือนเดิมเนี่ย บาร์เซโลนาต้องจ่ายเงินในสื่อบอกไว้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านปอนด์ โอ้โห ทุกเวลาทุกวันนี้ดีลของลาติโรมาติเนสนะครับในราคาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านยูโร ยังปิดดีลไม่ได้เลยครับบาร์เซโลนามีปัญหาเรื่องของเงินฝืดนะครับฉะนั้นตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวในวันนี้นะครับว่าการที่เนย์มาร์อยากกลับมาอยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้านั้นเนี่ยน่าจะทำเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเว้นแต่บาร์เซโลนาทุ่มเงินฉีกสัญญานะครับไม่ใช่สัญญาสิเป็นเงินที่ค่าตัวที่ปารีสตั้งไว้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านปอนด์ดีลของเนย์มาร์ก็อาจจะจบได้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีวาน ราคิติชกันนะครับหลังจากที่กระแสข่าวลือในการที่จะ ย้ายทีมนะครับมีออกมาต่อเนื่องนะครับวันนี้อีวาน ราคิติชนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าผมปัจจุบันนี้อายุ สามสิบสองปีแล้วนะครับล่าสุดในวันนี้เองเนี่ยเมื่อ สิบถึงสิบห้า วันที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสซ้อมและก็ได้มีโอกาสพูดคุยในเรื่องของสัญญาเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมได้บอกทางสโมสรบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับว่าผมต้องการอยู่ที่นี่แน่นอนมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับที่คุณจะจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาแต่ถ้าสถานการณ์เนี่ยมันก็อยู่ที่ต้องเคารพการตัดสินใจของสโมสรด้วยเช่นกันนะครับว่าจะขายลาคิติชออกไปหรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสโมสรยืนยันว่าจะขายลาคิติชอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็ขัดแย้งกับเจ้าตัวเนาะเจ้าตัวอยากอยู่นะครับแล้วก็เป็นเหมือนอีกหลายๆคนเหมือนกันนะครับสรุปนะครับอีวาน ราคิติชนะครับจะถูกขายในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับแบบเจ้าตัวไม่อยากย้ายนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนานะครับวันนี้บาร์เซโลนานะครับตกเป็นข่าวกับบรูโน่ กิมาเรสนะครับบรูโน่ กิมาเรสเนี่ยคือใครนะครับเขาเป็นนักเตะของสโมสรอ่าใครเนี่ยโอลิมปิกลียงนะครับโอลิมปิกลียงเล่นตำแหน่งกองกลางนะครับแล้วก็เป็นนักเตะทีมชาติบราซิลด้วยนะครับก็ล่าสุดนะครับนักเตะคนนี้วัยยี่สิบสองปีเนี่ย ตำแหน่งบทบาทมิดฟิลด์เนี่ย เป็นตำแหน่งที่คล้ายการเล่นกับเซร์จิโอ บุสเกตนะครับคือสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยต้องเอา อากิมิเนสเนี่ยมาแทนที่เซร์จิโอ บุสเกตนั่นเองนะครับก็ทีนี้ถ้าจะเอาแทนนะครับผมมาดูเรื่องของค่าตัวหน่อยนะครับค่าตัวในการย้ายทีมมีไหมไม่มีบอกไว้ในสื่อนี้นะครับก็ตามนี้นะครับแสดงว่าบาร์เซโลนาแค่สนใจกิมิเนสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริส สมอลลิงนะครับเรื่องราวของสโมสรโรม่านะครับวันนี้ประเด็นสำคัญนะครับใกล้จบลงละนะครับล่าสุดนะครับหลังจากที่ตามรายงานจากแคลรี่เดลสปอร์ตนะครับว่า สโมสรโรม่านะครับบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับคริส สมอลลิงแบบถาวรแล้วนะครับค่าใช้จ่ายน่าจะอยู่ใน rate สิบห้าล้านยูโรหรือประมาณสิบสามล้านปอนด์นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มเงินอีกประมาณสาม สามล้านปอนด์อ่ะอย่างน้อยนะครับแล้วก็ของเดิมที่ยืมมาอีกสามล้านรวมแล้วยี่สิบล้านปอนด์นะครับยี่สิบล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่ามาริเลียมปานิชกันนะครับมิดฟิลด์ของยูเวนตุสครับล่าสุดนะครับได้ปฏิเสธนะครับข้อเสนอจากสโมสรเชลซีและสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเรียบร้อยนะครับตามรายงานนะครับว่าปานิชเองเนี่ยตั้งใจที่จะไปอยู่กับบาร์เซโลนานะครับเพียงแต่ว่าบาร์เซโลนาเนี่ยยังเงียบอยู่นะครับตามรายงานจากมาก้านะครับว่า ตัวของปานิชเองเนี่ยโอ้โหกล้าปฏิเสธปารีสนะครับรวมถึงเชลซีด้วยเช่นกันนะครับก็ตามนี้นะครับก็ปฏิเสธแล้วก็ต้องอยู่ต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับคราวนี้เป็นข่าวของซาอูนิเกสนะครับล่าสุดในวันนี้นะครับซาอูนิเกสครับก็ตกเป็นข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมเงินประมาณ แปดสิบ ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับซาอูนิเกสนะครับล่าสุดเนี่ยเรื่องราวของซาอูนะครับยังไม่จบนะครับเพราะว่าก็ยังมีสโมสรอื่นๆอย่างเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ บาร์เซโลนาเอ๊ะมายังไงเนาะผมก็ยังงงเลยในสื่อเนี่ยเขาบอกไว้แค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ด้านล่างบรรทัดล่างครับบอกว่าบาร์เซโลนาก็สนใจซาอูนิเกสด้วยเช่นกันนะครับก็ตามนี้นะครับต้องดูการยื่นอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้แค่เป็นข่าวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแดนนี่ฟันเดอบีกกันนะครับวันนี้เนี่ยคำยืนยันจากเอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์เนี่ยฟังแล้วมีน้ำหนักนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการที่จะเซ็นสัญญากับแดนนี่ฟันเดอบีกนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับก็ล่าสุดในตอนนี้เองเนี่ยฟันเดอบีกนะครับมีค่าค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า ล้านปอนด์นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวของคูลิบารีนะครับล่าสุดนะครับคูลิบารีเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากแมนยูนะครับในราคาหนึ่งเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์นี่นะครับคือคำประกาศสิทธิ์ของผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของสโมสรนาโปลีนะครับได้แจ้งไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าคูลิบารีราคาต้องเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับเพราะว่าอะไรมันมีปัญหาเรื่องของการเงินในสโมสรนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเลาติโรมาร์ติเนสกันนะครับวันนี้เป็นโอกาสทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับว่าจะสามารถเซ็นสัญญากับเลาติโรมาร์ติเนสได้หรือไม่นะครับคือก่อนหน้านี้เองเนี่ย บาร์เซโลนาเนี่ยน่าจะปิดดีลนี้ได้นะครับแต่ท้ายสุดวันนี้ปิดไม่ได้นะครับเป็นโอกาสทองของแมนยูละรวมถึงเรอัลมาดริดด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบนชีเวลกันนะครับวันนี้นะครับสโมสรเชลซีเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเจอคู่แข่งอย่างสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับที่สนใจเบนชีเวลด้วยเช่นกันนะครับตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟในวันนี้นะครับว่า ตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองเนี่ยต้องการเสริมทัพในตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็เบนชีเวลตอบโจทย์ได้ชัดเจนที่สุดนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีคายกูโดกันนะครับวันนี้อีคายกูโดกันได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าตำแหน่งที่ยังคงเป็นปัญหาของแมนซิตี้นะครับก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั่นเองนะครับตามรายงานนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึง สนใจโซนยุนคูด้วยนะครับเอาตรงๆเลยว่า อีคายกุดูกันของแมนซิตี้ก็บอกนะครับว่าโซนยุนคูเนี่ยเหมาะกับแมนซิตี้แมนยูก็สนใจนะแต่ว่าแมนยูมีดีลของเขาอยู่นะครับฉะนั้นสรุปนะครับเรื่องราวของโซยุนคูเนี่ย มีโอกาสที่จะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างที่จะมากๆเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอกสารนะครับเอกสารของทีโม เวอร์เนอร์นะครับวันนี้สโมสรเชลซีนะครับการเตรียมการเปิดตัวอย่างเป็นทางการคือเซ็นสัญญาล่วงหน้าของดีลของทีโม เวอร์เนอร์นะครับวันนี้ดูเหมือนว่านะครับเชลซีเนี่ยก็เตรียมเอกสารได้เสร็จละนะครับแล้วก็จะมีการลงนามอย่างเป็นทางการในสื่อบอกไว้ สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับก็ตามนี้นะครับอาจจะลงเร็วกว่านี้หรือเปล่าแต่ในสื่อบอกไว้ว่า สิบห้า มิถุนายนนะครับเปิดตัวทีมเวอร์เนอร์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิชี่บาชัวยี่กันนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้านี้ถ้าผมนำข่าวนี่เหมือนสโมสรหลายๆสโมสรคริสตัลพาเลซวูฟแฮมตันเนี่ยก็สนใจเหมือนกันนะครับล่าสุดนะครับการมาของทีโมเวอร์เนอร์เนี่ยส่งผลชัดเจนกับมิชี่บาชูยี่นะครับว่ามิชี่บาชูยี่นะครับจะถูกขายออกไปในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาดาม่าชาโอเร่กันนะครับวันนี้ผมยังตามข่าวให้กับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ถึงไหนแล้วอาดาม่าชาโอเร่ตอนนี้นะครับล่าสุดนะครับก็สายตรงของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งไปแล้วนะครับว่าคุณคือคนสำคัญนะครับก็ตามนี้นะครับผมรอข้อมูลเปิดเผยออกมาแล้วค่อยเล่ากันทีเดียวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแดนนี่เซบายอสกันนะครับล่าสุดนะครับก็ยืนยันจะกลับไปเล่นบอลยุโรปเกี่ยวกับสโมสรเรอัลมาดริดผมอยากให้เซบายอสคิดก่อนนะว่าคือถ้าอาร์เซนอลไม่ติด top four เล่นยูโรปาลีกก็ยังโอเคนะแต่ถ้าเซบายอสกลับไปอยู่กับมาดริดนะเขาจะได้โดนดองยาวนะครับก็เลือกเอาตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเอเวอร์ตันกันนะครับต้องการเซ็นสัญญากับเอเรียนราบิโอนะครับในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับจริงๆแล้วดีลของเอเรียนราบิโอเนี่ยเป็นดีลที่ตั้งราคาขายไว้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าสโมสรต้องจ่ายได้ด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสทองนะครับของสโมสรเอเวอร์ตันแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ตำนานของลิเวอร์พูลอย่างร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับก็ออกมาแสดงทัศนะนะครับว่าการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เซ็นสัญญากับทีโม เวอร์เนอร์นะครับมันก็มีทั้งคนที่ผิดหวังและสมหวังนั่นแหละนะครับ ในส่วนของคนที่ผิดหวังนะครับตามรายงานนะครับว่าเจอร์เกนคล็อปเองเนี่ยก็คิดว่านะครับดีลของทีโม เวอร์เนอร์เนี่ยมันมีเหตุผลและหลายปัจจัยที่ไม่เหมาะกับทีมลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของนิโคโลซานิโอโลกับสโมสรสเปอร์ครับก็ตอนนี้เองเนี่ยสองสโมสรนะครับก็ต้องติดต่อกันต่อไปนะครับซานิโอโลนะครับถูกตั้งราคาขายไว้ที่หกสิบสองล้านปอนด์นะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ประกาศโทษแบนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลาที่ผมทำข่าวอยู่นี้เนี่ยน่าจะเป็นตรงกับเวลาในอังกฤษประมาณช่วงตีสองตีสามนะครับ ซึ่งถ้าเป็นข่าวเช้าเชื่อว่าเรื่องราวของการแมนซิตี้จะโดนแบนหรือไม่เนี่ยที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยจะได้รับคำตอบอย่างชัดเจนนะครับ ฉะนั้นผมเช็คข่าวให้แล้วนะว่าช่วงเช้ามีข่าวใหม่ทั้งหมดแค่นี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ